สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งามไส้ ทหารเฒ่าเริ่มแทงกันเอง หมดผลประโยชน์ พลังประชาเละ ซ้ำรอย ถนอมพรรคผี ในวันที่สัมพันธภาพสองป.ร้าวลึก สส.พลังประชารัฐ รู้สึกเคว้งคว้าง หากยุบสภาพรรคเฉพาะกิจของคสช.คงมีสภาพไม่ต่างจากผึ้งแตกรัง นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มักจะเปรียบเทียบพรรคพลังประชารัฐกับพรรคสามัคคีธรรมในความเป็นพรรคเฉพาะกิจ จริงๆแล้วสถานการณ์ในวันนี้พรรคพลังประชารัฐ ไม่ต่างจากพรรคสหประชาไทยของจอมพลถนอมกิตติขจรกำลังเผชิญกับการเล่นเกมสภาของสสบางกลุ่มของพรรคสหประชาไทยและสสกลุ่มอิสระหรือที่รู้จักกันในนามพรรคผี เดิมทีพรรคผีอยู่ในการดูแลของประสิทธิ์ กาญจนาวัฒน์ สสฉะเชิงเทราสมัยโน้น และพลเอกกฤษศรีวรา แต่ตอนหลังสสพรรคผีป่วนสภาบ่อยสุดท้าย จอมพลถนอมเลือกปฏิวัติตัวเอง ในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2514 ยุบเลิกรัฐธรรมนูญ ชั่วโมงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ฝ่ายนิติบัญญัติเกิดมีรอยปริร้าว เพราะปมปัญหาพลเอกประยุทธ์ปลดธรรมนัส นฤมลออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย ปรากฏการณ์สภาล่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็บ่งบอกถึงความไม่มั่นใจของฝ่ายบริหารหวั่นว่าร่างกฎหมายจะคว่ำกลางสภา จึงให้สวที่นั่งอยู่ในห้องประชุมไม่แสดงตัวจนสภาล่ม ต้องเลื่อนไปโหวตในการประชุมสมัยหน้า เดือนพฤศจิกายน ปี 2564 กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กันยายน ปี 2564 ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งมีข่าวว่าขาใหญ่พรรคพลังประชารัฐบางคนเตรียมเล่นเกมเขย่าพลเอกประยุทธ์ นี่คือปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐ คุมสสไม่ได้ คาดการไม่ได้ และไว้ใจไม่ได้ ทำให้การผ่านร่างกฎหมายสำคัญจะมีปัญหาในอนาคต พลังประชารัฐก่อเกิดจากแม่น้ำร้อยสายมาจากอดีตสสหรือนักการเมืองร้อยพ่อพันแม่ ย่อมมีปัญหากลุ่มก๊วนเป็นเรื่องปกติ ยามสู้ศึกเลือกตั้งก็สามัคคีกันดี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ยามที่เป็นรัฐบาลเริ่มขัดแข้งขัดขากันเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรี ปรากฏการณ์ร้อยซุ้มพันก๊กจึงเกิดขึ้นในเวลานี้บรรยากาศสามัคคีสู้รบก็เปลี่ยนเป็นสามัคคีตีกันเอง ซุ้มอีสานล้านนาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากที่เคยคุยว่ามีสสอยู่ในมือกว่า 40 คน พอหัวโขนหลุดก็เหลือสสที่ยังเดินตาม 11 คน แยกเป็นสสเหนือ 7 คน และสสอีสาน 4 คน ด้านซุ้มโคราชของวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาล มีสสเขตในครอบครัว 4 คน รวมวิรัชเป็น 5 คน สองซุ้มข้างต้นนี้มีความใกล้ชิดกัน และพยายามแสวงความร่วมมือกับสสบางคนในซุ้มกทมและภาคใต้ ซุ้มสามมิตรนำโดยสมศักดิ์เทพสุทิน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และอนุชานาคาศัยมีกำลังอยู่ในมือประมาณ 14-15 คน นับรวมกับซุ้มบ้านใหญ่คลองขลุงของวราเทพรัตนากร ซุ้มมังกรน้ำเค็มของเสี่ยเฮง สุชาติชมกลิ่น มีสสไม่มากแค่ 4 คนแต่อาศัยแตะมือกับซุ้มสามมิตร และซุ้มเสอนที่ดูแลสสภาคกลางบางส่วนรวมแล้วได้ 10 กว่าคน ซุ้มมะขามหวานของสันติพร้อมพัฒน์ที่มีสสเพชรบูรณ์ 5 คนเป็นฐานกำลัง จึงหันไปหาซุ้มสามมิตรในช่วงที่แตกหักกับธรรมนัส ซุ้มเมืองสิงห์นำโดยชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็รวบรวมสสภาคกลาง และสสกทม ไว้ในมือ 7-8 คน ซุ้มสมุทรปราการก้าวหน้าของชนสวัสดิ์อัศวเหม มีสสในมือ 6 คนแต่ไม่เคยเรียกร้องเก้าอี้รัฐมนตรี ซุ้มนี้ขึ้นตรงต่อลุงป้อม ซุ้มกทมมีสส12 คน แต่ก็ถูกดึงไปอยู่ซุ้มต่างๆเหมือนสสภาคกลางบางจังหวัด นอกจากนั้นยังมีซุ้มบ้านใหญ่อีกหลายจังหวัด อาทิ ชลบุรี สระแก้ว กาญจนบุรี รวมถึงซุ้มหิมาลัย ผิวพรรณ ที่มีสสภาคเหนือตอนล่าง 3 คน ส่วนสสภาคใต้ 14 คน เป็นสสนกแลไม่มีเอกภาพ ไม่มีผู้ดูแลเป็นเรื่องเป็นราว มักถูกดึงไปซุ้มโน้นซุ้มนี้ หากเปรียบเทียบพรรคพลังประชารัฐกับพรรคสหประชาไทย พลเอกประยุทธ์คือจอมพลถนอมและพลเอกประวิตรก็คือพลเอกกฤษผู้ดูแลสสพรรคสหประชาไทย และสสพรรคผี ในวันที่สัมพันธภาพ2ป.ราวลึก สสพลังประชารัฐ รู้สึกเคว้งคว้าง หากยุบสภา พรรคเฉพาะกิจของคสช.คงมีสภาพไม่ต่างจากผึ้งแตกรัง เอาแล้ววงในเผลอหลุดปาก การเมืองหูผึ่ง ให้ดูเอาเอง 2 ป.ลงพื้นที่ถี่ยิบ ส่งสัญญาณยุบสภาหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ 22 กันยายน ปี 2564 นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้เปิดเผยว่า ในวันที่ 23 กันยายน จะมีการประชุม สส.พรรคพลังประชารัฐ ที่รัฐสภาแม้ว่าจะปิดสมัยประชุม แต่สส.ยังมีประชุมคณะกรรมาธิการ และมีวาระที่จะต้องพูดคุยโดยเฉพาะเรื่องการเตรียมการหาบุคคลลงสมัครรับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ รวมถึงการเตรียมการเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่ได้แก้ไขไป ส่วนพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังไม่ยืนยันว่าจะมาร่วมประชุมหรือไม่ เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณลงพื้นที่บ่อยขึ้น ถือเป็นสัญญาณจะมีการยุบสภาหรือไม่ นายวิรัชกล่าวว่าให้ดูกันเอาเอง และส่วนตัวก็จะร่วมลงพื้นที่ด้วยเช่นกัน ขณะที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคามและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่าตั้งแต่การแก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตร2ใบเสร็จ ตนพูดมาเสมอว่าจากนี้รัฐบาลจะอยู่ได้ไม่นานแล้ว หลังปิดสมัยประชุมสภาแล้วเปิดมาใน 1 พฤศจิกายน ปี 64 ถึง 28 กุมภาพันธ์ ปี 65 รวม 4 เดือน จะมีการแก้กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสส.พรรคเพื่อไทยจะเสนอกฎหมายลูกประกบให้ผู้สมัครกับพรรคการเมืองได้เบอร์เดียวกันทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนสะดวกต่อการใช้สิทธิ์ บัตรเสียจะมีน้อย เมื่อแก้กฎหมายลูกเสร็จ ตนว่ารัฐบาลก็ต้องจบ เพราะไปต่อไม่ได้แล้ว บวกกับในวันนี้มีกลุ่มกบฏของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ เมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา การประชุมรัฐสภาก็ล่ม เพราะกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่เข้า นี่คือสัญญาณว่ามีปัญหา วันนี้พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาล รู้อยู่แล้วจะยุบสภาเมื่อใด เพราะการที่สภาล่มวันที่ 17 กันยายน เป็นสัญญาณบอกแล้วว่ากลุ่มร้อยเอกธรรมนัสไม่เอาด้วย ทั้งที่เป็นการพิจารณาพรบการศึกษาที่เป็นกฎหมายสำคัญในการปฏิรูปประเทศ นายยุทธพงศ์กล่าวอีกว่านอกจากนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ตั้งพลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา น้องรักของพลเอกประวิตรเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ เพื่อเตรียมการเลือกตั้ง การที่พลเอกประวิตรบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อย ตนไม่เชื่อ เพราะดูจากการที่ 40 สส กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสทำสภาล่มได้ แล้วสมัยหน้าจะมีกฎหมายการเงินเข้าสภาอีก และเชื่อว่าคุณไม่มีเงินแล้ว ต้องกู้เพิ่ม กฎหมายการเงินเข้าเมื่อไหร่รัฐบาลก็ไปเมื่อนั้น ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจ และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี